สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่อง
สิ่งที่เราเลิกแล้วชีวิตดีขึ้นค่ะ
เลิกโกรธคนอื่น
ตอนแรกเขาก็ไม่เคยโกรธใครนะคะ
จริงๆ ไม่
มัวแต่รอว่าเฮ้ยวันหนึ่งแม่กูจะบอกว่าโหกูเป็นเศรษฐีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจว่ารอเขาเฉลยอะ
รอ
กินกินไปเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ลืมนึกว่าก่อนตายมันทรมานนะจ๊ะ
มันก็ใช่
<laughs> ช่วยเขาเราตาย
ช่วยเขาเราตายกูยอมตายกูตายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยคุณนะเลิกดูถูกตัวเอง
ตายแต่ไม่เป็นไรกูยอมตาย กูตาย เออ ควร
พี่เล็ดไม่เคยดูถูกตัวเองอยู่แล้ว
อืม
พี่เล็ดพูดเพราะว่าพี่เล็ดเห็นพี่แจมเนี่ยแหละ
อืม ใช่
อย่างแรกก็คือ
ที่ทำแล้วรู้สึกว่าแบบรู้สึกสบายใจมากก็คือเลิกโกรธคนอื่น
ตอนแรกเขาก็ไม่เคยโกรธใครนะคะ
จริงๆ ไม่เมื่อก่อนแจมอะคือแจมเป็นคนไม่แสดงอาการ
เอาเหรอเอาแปลว่าเขาโกรธเราอยู่
แต่โกรธไม่ได้ไม่โกรธ
<laughs> ไม่รู้เลยนะเนี่ย
คือเมื่อก่อนอะรู้สึกโกรธคนอื่นเยอะมากหมายถึงว่ามีใครมาทำอะไรไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหโกรธเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเรารู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความหงุดหงิดคับแค้นใจแบบบางทีมันทำให้เกิดการทะเลาะพอทะเลาะแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดมันขุ่นอยู่ในสมองมากแต่พอเวลาผ่านไปพอแจมเริ่มโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจมรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่กับความรู้สึกที่ติดขัดมีอะไรในใจกับคนนี้คนนั้นคนนี้เขาเคยทำอย่างนี้กับฉันคนนั้นเคยเอาเปรียบเราแบบนี้แล้วเราแบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแจมอะเดี๋ยวนี้คือเลิกของแจมคือปลงออกไปเลยคือไม่รู้สึกกับเรื่องพวกนี้เลยไม่ว่าใครจะมาทำร้ายเราทำร้ายจิตใจเราทำอะไรไม่ดีกับเราเอาเปรียบเราว่าเราลับหลังนินทาบ้าบอคอแตกคือไม่สนใจเลยเลย ตั้งแต่ที่แจมเลิกที่จะแบบเลิกที่จะใส่ใจอะไรพวกเนี้ยคือรู้สึกว่าชีวิตเบาสบายขึ้นเยอะมากแล้วก็คือรู้สึกดีมากมันอาจจะฟังดูแบบทำยากนิดนึงนะแต่เราแค่คิดว่าเรายังต้องเจอเขาอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังต้องเจอเราจะพยายามห่างเขาให้ได้มากที่สุดเฟดตัวออกมาคิดว่าเขาเป็นธาตุเป็นอากาศไม่ต้องไปอะไรเลยแล้วเราไม่ต้องไปรับรู้ปล่อยเลยชีวิตเขาชีวิตเราไม่ต้องเกี่ยวข้องกัน
ถ้าเป็นของพิกเล็ตเขาเรียกว่าอะไรเลิกรอคอยมากกว่าเลิกรอคอยแบบโชคชะตาชีวิตตัวเองมากกว่าว่าโอเคชีวิตเราเนี่ยมัวแต่รอว่าเฮ้ยวันหนึ่งแม่กูจะบอกว่าโหกูเป็นเศรษฐีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจว่ารอเขาเฉลยอะ
อืม รอเฉลยไม่เฉลยสักทีฮะ
<laughs> ไม่เฉลยเพราะฉะนั้นเราก็ทำเองนั่นแหละก็คือการที่เราเลิกแบบเลิกรอหวังว่ามันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นพอยิ่งอายุเยอะขึ้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็ รีบทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันควรที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าย้อนเวลาได้ก็คงอยากบอกตัวเองว่าให้ตัวเองแบบอย่ารอคอยอย่าเฉยๆกับมันอะไรอย่างเงี้ยกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากได้อะไรเราก็ต้องได้เราก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าก็เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำยังไงก็ต้องได้ผลตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อื เลิกอีกอันนึงของแจมที่อยากจะแนะนำทุกคนแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆคือเลิกใส่ใจโซเชียลมีเดียค่ะ คนที่
ก็ทำไม่ได้อยู่ดีนี่พี่แจม
แจมเฉยๆมากๆ คือหมายถึงว่า
ใช่แต่หมายถึงว่าพี่
เลิกในที่นี้คือเลิกใส่ใจที่จะว่าแบบฉันมียอด
อ่า
follow ไหม
โอ
มีคนก้ดไลค์ไหม มีคนดูกี่วิว
อืม
คนคอมเมนต์แบบกี่ร้อยกี่พันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลิกสนใจว่าเราจะเป็นที่ popular หรือเป็นที่ต้องการของโซเชียลมีเดียหรือเปล่า เพราะว่าการที่เป็นแบบนั้นมันทำให้เราต้องไปนั่ง compare
หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้น
หมกมุ่นกับการที่วันนี้ฉันจะต้องถ่ายคอนเทนต์อันนี้เพื่ออยากให้คนมาสนใจมามี hype แบบโอ้กลับมาแบบนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย คือความสุขของเราอะเราเป็นคนแบบนั้นเหรอ เราเป็นคนทำแบบเขาเรียกว่าอะไร เราเป็นคนแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า มันไม่ใช่ มันเหมือนเราอะถูกโซเชียลกลืนกินจนทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแล้ว ทุกคนมีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ต้องมีไลฟ์สไตล์แบบเดียวกัน แคปชั่นแบบเดียวกัน ทำคลิปแนวสไตล์เดียวกัน ถ้าเราถอยออกมาแล้วเราไม่ได้แคร์ตรงนั้นมากอะไรเงี้ย คือจริงอยู่ว่าโซเชียลมีเดียมีประโยชน์ในการทำมาหากินในโลกยุคสมัยนี้นะ ก็ว่าไม่ได้ เราก็ต้องตามบ้าง แต่อย่าไปหมกมุ่นกับมันมาก ก่อนที่โลกเราจะมีพวกโซเชียลมีเดีย แจมบอกได้เลยว่ามันมีความสุขมากกว่านี้ กิจกรรมของแจมที่แจมชอบคือแจมชอบไปดำน้ำใช่ไหมคะ เพราะว่ามันทำให้เราอะตัดขาดจากอินเทอร์เน็ต เราไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย 7 วัน เราไม่ได้ดูอะไรเลย เราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเราแบบใช้ชีวิตกับธรรมชาติจริงๆ ได้คุยกับคนแบบนั่งคุยกันจริงๆ โดยที่เราไม่ได้มานั่งกดมือถือแล้วแบบตอนนี้ต้องเล่น TikTok อันนี้เต้นป๊ะป๊ะแบบอะไรอย่างเงี้ย คือทำอย่างอื่นบ้างที่มันเกิดจากธรรมชาติของเราจริงๆอะค่ะ แล้วแบบเราจะรู้สึกได้ว่าการดีท็อกพวกนี้มันทำให้เรามี energy กลับมาที่เราจะมาทำงาน หรือว่าทำโอเค ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฉันต้องทำคอนเทนต์ บางทีเราต้อง take break กับมันบ้าง หายไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเราค่อยมีแรงที่จะกลับเข้าไปอยู่ในโลกตรงนั้นต่ออะไรเงี้ย โดยที่เราไม่รู้สึกว่ามัน toxic กับเรา
แต่ว่าพี่เด็กก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของแล้วแต่คนเนาะบางคนอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการที่ได้เล่นโซเชียลแล้วแต่คนจริงๆ
ชอบปะ ก็แนะนำทุกคนนะคะ ลองเบรกจากโซเชียลมีเดียกันดู ต่อเนื่องจากโซเชียลมีเดียนะคะ ก็คือเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อย่างแจมเงี้ย ตอนเราเด็กๆนะ เราจะชอบรู้สึกว่าทำไมเพื่อนของเรามีอันนี้ ทำไมมีอันนั้น ทำไมเราไม่มีวะ ทำไมเพื่อนบ้านเพื่อนเรามันใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ย ว่าทำไมเราไม่เกิดมาเป็นอย่างนี้ เกิดมาเป็นอย่างนั้น แล้วมันทำให้ชีวิตเราไม่ไปไหน ไม่เดินหน้า คือเราสามารถเอาพวกนี้มาเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ แต่อย่าทำให้มันเป็นถึงขั้นที่ว่าเราไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วน้อยใจในโชคชะตาตัวเองหรืออะไรแบบนั้น คือบางทีพอเราไปเปรียบเทียบมากๆอ่ะ มันจะทำให้พวกนี้ฝังอยู่ในหัวของเรา แล้วบางครั้งอ่ะ การที่เราเห็นคนอื่นเป็นยังไงเยอะๆ มันทำให้เราอ่ะติดไปกับค่านิยมของคนอื่น โดยที่มันไม่ได้เกิดจากตัวเราจริงๆ การที่เราจะรู้สึกว่าเราหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ก็คือต้องหัดยินดีกับคนอื่นให้เป็น
ค่ะก็แล้วก็อีกเลิกนึงก็คือเลิกปล่อยปละละเลยตัวเองแล้วหันมาดูแลตัวเองค่ะอันนี้
อืม
พอยิ่งเราอายุเยอะขึ้นก็ยิ่งรู้ว่าร่างกายมันเหมือนเขาก็อยู่กับเรามานานเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาให้ดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า เออกินกินไปเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ลืมนึกไงว่าก่อนตายมันทรมานนะจ๊ะ
มันก็ใช่แล้วเราก็ต้องจ่ายตังค์อีกหาเงินรักษาตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนจะครอบครัวของเราคนที่รักเราล่ะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพรวมถึงตัวพี่เล็ดเองเนี่ยพี่เล็ดก็อาจจะไม่ได้
<laughs> อืม
strict ตัวเองมากขนาดนั้นแต่ว่าก็พยายามที่จะไม่ทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยโอ้ใช่ อีกข้อหนึ่งคือเลิกดูถูกตัวเอง
เออควร
พี่เล็ดไม่เคยดูถูกตัวเองอยู่แล้ว
<laughs> อืม
พี่เล็ดพูดเพราะว่าพี่เล็ดเห็นพี่แจมเนี่ยแหละ
อืม ใช่
จริงๆแล้วถ้าคนเรามัวแต่คิดว่าเหมือนกับว่าโอ้ชีวิตเรามันแย่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือระหว่างเราเสียเวลาตรงนั้นเราเอาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่ามัวแต่คิดว่าโอ้
เราไม่เก่ง
เราไม่ดีเลยเราแย่กว่าคนนู้นคนนี้คือแต่ละคนการเดินทางของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันจังหวะของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเลิกมองตัวเองแย่ๆแล้วชีวิตจะดีขึ้นอย่าคิดว่าตัวเองแบบชีวิตมันแย่เราไม่เก่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบติดอยู่กับความรู้สึกว่าเราไม่เก่งอยู่ตลอดเวลาทั้งที่จริงๆแล้วคนเราก็
อืม
เรามีมือมีเท้าเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็แต่ละคนน่ะก็ มีความเก่งไม่เหมือนกันเนอะ เราเห็นเขาเก่งในมุมนี้เขาอาจจะมีมุมที่เขาไม่เก่งอย่างอื่นก็ได้แต่เราแค่ไม่รู้เออแล้วบางอย่างเราก็อาจจะเก่งกว่าเขาก็ได้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็รักตัวเองเอาไว้นะคะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเลิกอยู่ในความสัมพันธ์ toxic ค่ะแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราติดอยู่กับความสัมพันธ์แบบ
อืม
toxic ตลอดมันก็จะรู้ว่าชีวิตเราแบบมัน
มัน dark นะ
มันไม่มีความสุขถ้าเราเลิกได้เมื่อไหร่อะเราหันกลับไปมองเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยรู้งี้เราเลิกตั้งนานแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยชีวิตทำไมมัน happy ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
<laughs> อืม เลิกเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธ
อันนี้บ้านเราทำได้หรือยัง
อันนี้ยังทำไม่ได้
ยังไม่ได้เลยทั้ง3คนแต่พยายาม
แต่แบบดีขึ้นนิดนึง
จะทำเพราะว่า
ดีขึ้นนะนิดนึง
มันพ่วงกับความแคร์คนอื่นนั่นแหละ
แจมเป็นคนติดนิสัยแบบว่า ปัดความรำคาญคือถ้าใครมาขอให้เราทำอะไรให้อะเราจะรู้สึกเลยว่าแปลว่าเขาไม่อยากทำแปลว่าเขาไม่นู่นไม่นี่เพราะฉะนั้นเออกูทำเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคค่ะได้ค่ะเอาอันนี้อ๋อโอเคได้ค่ะขออย่างงี้งี้เพิ่มได้ไหมได้ค่ะแทนที่จะเหมือนแบบว่าพูดจากใจจริงแล้วว่า มันไม่ได้แล้วนะคะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้พี่ต้องเข้าใจหนูนะอย่างนี้อย่างนั้นคือเราจะไม่พูดอย่างนั้นแต่เราจะรู้สึกว่าโอเค เขาขอมาเขาคงไม่ได้นึกอ่ะเขาไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเราคิดยังไงช่างมันเออกูทำให้ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเลยเป็นนิสัยของแจมที่แจมไม่ปฏิเสธใคร ซึ่งมันไม่ดีเลย ตอนนี้สามารถปฏิเสธเพิ่มขึ้นได้แล้วประมาณสัก 5% <laughs> ทุกวันนี้ยังโดนเนยด่าอยู่
ซึ่งของพิกเลตอะของพิกเลตพิกเลตจะแบบเป็นคนกล้าปฏิเสธก็คือพิกเลตจะไม่ได้แบบไม่กล้าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
<laughs>
ถ้าใครขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยสุดความสามารถเลยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาคนขอความช่วยเหลือเขาแบบ เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สงสารเขาอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่กล้าปฏิเสธทั้งๆที่บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบ
ช่วยเขาเราตาย
ช่วยเขาเราตายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีกูยอมตายกูตายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนปิดทองหลังพระนิดนึงพิกเลตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอะไรที่เอาเปรียบเราหรืออะไรอย่างเงี้ยพิกเลตก็จะแบบจะปฏิเสธใช่ก็กล้าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ช่วยเขาเราตายแต่ไม่เป็นไรกูยอมตายกูตาย <laughs> สู้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เลิกคิดว่าใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วคนเราอะอย่างแจมเนี่ยแจมเป็นคนที่
เกิดมาตัวคนเดียวอยู่แล้วแล้วก็ตายตัวคนเดียวที่เนยแจมเป็นปงตั้งแต่เด็กเลย
ปงตั้งแต่เด็กจริงๆ
ป.6 ก็อยู่คนเดียวแล้ว
ชีวิตของเราอ่ะการที่เราบอกว่าเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ หมายความว่าเรากำลังมองหาที่พึ่ง ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะที่พึ่งทางใจหรือทำงานทางกายรอบตัวอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งจะมีมุมมองของแจมนะ ส่วนตัวว่าคนเราอ่ะต่อให้เราเกิดมาเรามีครอบครัวก็จริงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะตอนที่เราลงไปอยู่ในโลงไม้อ่ะมันอยู่ตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นน่ะเราควรที่จะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด อย่าคิดว่าถ้าไม่มีคนนี้ไม่มีคนนั้นแล้วฉันอยู่ไม่ได้ เราต้องอยู่ได้ เหงาเหรอ ความเหงาอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราอ่ะโหยหาการพึ่งพิงจากคนอื่น ถ้าเราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงใคร แล้วเราทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเราจะไม่เหงาค่ะ เพราะว่าเราจะรู้ว่าโอเค วันนี้เราต้องทำอะไร เรามีอะไรต้องทำ เราไม่ได้รู้สึกว่าต้องรอคอยคนคนนี้เพื่อมาทำอะไรให้เรา อาจจะไม่ได้ต้องโอ้โหถึงขั้นเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นตัดจากทุกคนบนโลกนี้อะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ว่าให้แข็งขนาดนั้น แต่ว่าส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เราต้องมีมุมเล็กๆที่เรารู้สึกว่าเราสามารถถ้าต้องอยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะ ไม่งั้นชีวิตเราจะไม่รอด ถ้าเรารู้สึกติดกับใครคนใดคนหนึ่งเกินไป ถ้าวันหนึ่งคนนั้นเขาไม่อยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะ เราไม่ต้องตุยตามเขาหรอ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปแล้วเราต้องยืนหยัดเพื่อตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะก็ต้องหัดอยู่คนเดียวให้เป็น
นั่นแหละค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะก็ น่าจะครบสิ่งที่เรามีแล้วอะ <laughs> ที่เราทำได้เนาะไอ้ที่เราไม่ทำที่เราเลิกทำแล้วเนาะ ของคนอื่นเป็นยังไงบ้างคะมีใครที่แบบว่า
เลิกอะไรแล้ว
เลิกอะไรแล้วชีวิตดีขึ้นอย่างเช่นแบบโอ้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่
ชีวิตมันดี
<laughs> เลิกอะไรกันบ้างเลิกกับแฟนเอ๊ะ
<laughs> เลิกอะไรแล้วดีก็คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ จะได้เก็บเอาไว้ดูเผื่อจะเอาไปเลิกบ้าง
ใช่ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็
<laughs> โอเค
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ